สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อนี่ได้กินพ่อครัว
อ่าสวัสดีนะปิ้งปลานิลนะ
ว้ายปิ้งปลาดิบดีแล้วพี่น้องเอ้ย
สี่โดก็มีตำหมึกเขือมาชม
อืมปิ้งปลาดิบกินกับตำมะเขือตำหน่อไม้ส้ม
แมน
โอ้มาหลายอย่างแท้ปลาโถครั้งสิตู้ว่าอย่างนี้พี่น้อง
ตอนเช้านำกันเด้อ
พุ่นน่ะ ปิ้ง เอาปิ้งว่าสั่นตำ
ไก่สิสุกเลยพี่น้องเนี่ย
ใจเย็นๆพี่ ให้มันสุกซะก่อนจะค่อยพลิกนะพี่น้อง คือคือฝนสิตกเอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงคิดยังไง
ตกอีกได้มือ
พอแต่ยอกๆแงกๆมาคราวเดียวหนึ่งฝนก็ได้ บ่เห็นแดดอีกแล้วมื้อนี้หั่น หากคือสิตกอีกจะหน่อยนี่ถ้าเบิ่งแล้ว ตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดตกพอดีไปยากมายาก ตกแห้งๆก็บ่ตก ตกพอกระเทิน คือว่าได้แจ้งมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย มีทางแจ้งมีทางมืด อุ้ยทางนี้มืดพี่น้อง โอ้ยยังตกอีกจะหน่อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้องตำมะเขือตำมะแตงโอ้ยตำแตงมาซะตำหน่อไม้ส้ม
โลกพักนะ
เด้อพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวแลงข้าวง่ายข้าวง่ายน้ำกันเบิดนี่อยู่นี่แหละมาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อวัดสุขุสุคน
ไปดี
สบาย
สบาย
พี่น้อง
ดีพี่น้อง
ดีน้อง เด้อพี่น้องทำกันเด้อพี่น้องเด้อมาทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ
ขวิกปลากิน
เขาน้ำเมเด้อมาทุกผู้ทุกคน ซีจะหักแพงเมื่อทุกคน ซีใหม่เอฟซีเก่ามาเด้อมาเด้อ ตำน้ำไม่สมใส่มะเขือคืนพี่น้อง ปิ่งปลานิ่น
เราจะมาเคลือบผักเนาะ
เจ้าหลาเพิ่นกินนั่นตำมะเขือหวานแน่ตัวนะฮะ เอ้ยตำมะเขือคืนใส่น้ำไม่สมตัวนะฮะเพิ่นจะตำมะเขือหวาน
ทุกอย่าง สองอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
มามามา เด้อสลีกินข้าวด้วยเด้อล่ะเด้อ ตุ๊กตานกน้อยมาเด้อ ข้าวน้ำแม่เด้อเผ็ดเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อนกน้อยเด้อ ที่ออกมาปกป้องแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ขอบใจหลายๆที่ให้กำลังใจแม่ ขอบใจ สู้เพื่อแม่ แม่ก็สิสู้ต่อไปนะลูกเอ้ย
น้ำหมูไปหาเห็ดกับจะนอนนั่นเนาะ บรรยากาศดีนะนี่ฮะ เป็นป้า
ไปหาเฮ็ดอีกบ่มื้อนี้
อืม คุณตาไปมันบริแดดขึ้น
มีแต่ฝนสิตกลูกเดียว
คนลินเบิดคืนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
เออคนบ่ตกพอไปอยู่เด้ไปหาเฮ็ด ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
อยากไปบ่กิน อยากไปบ่ลูก
อืมได้บ่
โอ้ยยุงไม่ก็เลย
โอ้โหแล้ว
ยุงก็ใส่เสื้อแขนยาวลูก ใส่แขนยาวสูงขายาว ใส่หมวกใส่ผ้าปิดปาก เป็นไง
น้ำผลยุงไหนอ่ะ
ยุงหยาไงยุงเขาดงสิว่าเขาป่า ป่ามันก็มียุงเลยลูก ย่านยุงก็บ่ได้กินหยังแล้ว บ่หาก็บ่ได้กินคนเฮา กินเพื่ออยู่คุณว่า กินเพื่ออยู่มันอยู่เพื่อกิน ตามซาหอดสื่อหอดเสียงเพิ่นเอิ้นเมืองบ้านเก่าเมืองเก่าเลยก็เมือ เพิ่นหอดสื่อ ผู้ใดไปก่อนกับเพิ่นหมดกรรมเพิ่น ผู้ใดยังอยู่ก็ใช้กรรม หากิน เลี้ยงตัวเอง ยามตายจากกันเพิ่นว่านะ ชีวิตคนมันสั้น มื้อนี้บ่คือคนตะกี้ คนตะกี้เพิ่นกินผักกินหญ้า อายุเพิ่นยืน คนคุมื้อนี้กินทุกสิ่งทุกอย่าง อายุสั้นเฒ่าก็เฒ่าไว มัวเมานำสังคมกินเหล้ากินเบียร์ ปลาน้ำเทินได้ค่ะ มันถือปลาน้ำเทิน โลหนึ่งสิบห้าพันกีบ หกสิบบาท หมดบ่หกสิบบาท บ่ฮอดเนาะ สิหากันกีบ เพิ่นก็มื้อนี่กะ ฮอดดอกสี่สิบกว่าบาทน้อยหนึ่ง พอกินปลากัวละมากอะ ไปหาเฮ็ดจ้ะ
แบบหกโมงเช้า
ลงไปทางหน้ายาวๆพุ่นนะ
อืม
ไปประถม เสื้ออยู่คนบะ เสื้ออยู่คนบะ
เพื่อนมา เพื่อนมาปกติเนี่ยก็สิแล่นตำก้นมาบ่แล่นนะ
เมื่อไหร่มาเนาะ
สาวลูกอืมสาวลูกเพิ่น
มาแล้วพังมันไว้เรื่องนั้นมันจะมาได้
เอา บาท เออ เราดังแต่
โอ้ยมันออกมาบอกคำบริเวณคน
เราดังหลาย เอฟ ซี เพิ่นได้ยินเพิ่นสิว่าโอ้ยเป็นหยังเด้บ่าวน้อยคือเสียงดังแท้มื้อนี้ก็ว่า
เป็นคนหน้าตาดี
อืม
ที่จะเพิ่นสิมานำแต่ดอกเพิ่นก็สิเผาลูกเพิ่นหน้าบ้านหั้นนะ
ติดอยู่พุ่นแล้วบ่จักแหละ ยังบ่อยากมา
เอาเพิ่น
จะมา
มืออยู่กับลูกเพิ่นน่ะมันไปไส
คิดลูกมันแล้วอึดบ่มา อึดมาจะเข้ามาอยู่นี่ค่ะ เขาอัดตู้เข้าไปมาคนอื่นเข้ามา มามาหลักกินข้าวในหมอ อยากกินข้าวต้มในหมอ มาตัวเองบ่ได้กินไม่ใช่มาคนอื่นมากิน แซ่บตำไม่สม ไปเยอะนะมันบอก อืมแซ่บให้ไปเยอะนะ กินบ่หมดเข้าตู้เย็นเนี่ย ไว้กินอีก จะได้ของ กลับมาใส่
เอากินหน่อยยังบ่ให้หน่อย
ทางคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย